70น้องพอสนะครับ พ่อแนนนั่งดูแล เบอร์4กับ95กองเชียร์เยอะเลย9น้องปู
นะครับมาดูผู้นำครับ
อยู่ไหนอะน้องปูน้องสาวฉัน
22 27
ใครได้วะ เมื่อกี้ไม่ดูเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แอดเช็คเอง holeshot นะครับ
ดูที่3 ที่ 4 ที่ 5 นะครับ
พี่อุ้ยให้ 500 บาทเพื่อ12กับ70
22 ติดๆแล้วครับ
42 น้องโมโน
ไม่ห่างครับ
44น้องแคทโมโนที่2ที่3 31
เป็นเทนปิดท้าย
น้องเกม แม่จ๋า แม่จ๋า กองเชียร์สุดยอดเลยนะครับพอสพอส นะเมื่อกี้ผมนะ โอเคผมเฟรม มาแล้วบ่ นักแข่งแอฟริกา ไปลงเครื่องมันก็มาเลยน้องชายผมครับไอ้เจ้าอ้น ประเทศไทยไม่สนุกใช่แล้วไอ้เราก็นึกว่าไปดูไบที่จริงมันไปต่อเครื่องดูไบ ไปแอฟริกา10 วันหมดประมาณ400,000 เจ็บเจ็บ ใครได้เขาถอดไว้เมื่อกี้เบอร์อะไร
ที่หนึ่งนะครับขาดเลยครับ
ใครน่ะใครน่ะเบอร์อะไร22เหรอน้อง
27
โมโน
โมโนนำแล้วโมโนครับ
3 20อะไรนะ
โมโน
27ใช่ไหมนัทนันเหรอได้เขาถอดอ่ะเดี๋ยวดูนะครับเขาจะเรียกอีกทีนึง
เบอร์4นะครับ70
เบอร์4ไปไปน้องเกดไปน้องเกดไป
14 31สุริยาการช่างนะครับนี่ลูกชายลูกชาย
31นะครับน้องเฟรม
ลูกชายนะครับ
เอา หลานพ่ออยู่ไหน
97
ไอ้โน่ก็อยู่ไหน97อยู่ไหน
<laughs> เบนเทนแล้วครับ42ลูกชายพี่เอนะครับ แต่ละทีมนะครับ ลูกชายครับ บอกให้เปิดเปิดเปิด มาดูน้องเพนเทนแล้ว พ่อคุมเข้มแล้วครับเพนเทน ไม่เปิดคันเร่ง
เหลือหนึ่งรอบสนามนะครับอ้าวอันนั้นเล่นเข็นออกแล้วรถแห่
จะเป็นน้องมิกนะครับทีมงานป่าตักนะครับคาวาซากินะครับ
เฮ้ยรถไถ รถไถ
นี่ครับ ป่าตักก็มาอยู่ข้างสนามนะครับนี่นะครับ
ช่วยได้นะครับช่วยได้ลูก รถเด็กช่วยเลย
ได้รถใหม่เลยนะครับน้องมิกโอ้โห
สนามนี้ผมอนุญาตให้ช่วยได้หมดนะครับเป็นงานมิทติ้ง
ทีมงานป่าตักรถสวย
นะครับ แต่ว่าให้ต้องดูรถหลังด้วย นะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบสนามนะครับ42ยังนำอยู่หรือเปล่า
ขับดีนะครับเด็กๆครับ พัฒนาได้เร็วมากนะครับ
ช่างเดียวส่งเข้าประกวด
ถือว่าเร็วเลยนะครับเด็กๆ ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับ ขอแค่มีรายการแข่งนะครับเด็กๆเนี่ย
ไม่รู้จักไอเราก็นึกว่าน้องไปอัพดูไบ มันไม่ได้ลงรูปดูไบไอ้อเมริกาคันมันลงดูไบ
เข้าไปแล้วนะครับ ที่หนึ่งนะครับ โมโนนะครับ
เป็นเทนนะครับ40
โอเคครับผม